สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป MaOov นะครับเป็นแอปหาเงินออนไลน์นะครับ วิธีการเล่นง่ายๆก็คือเรามาเปิด อ่ะก็เปิดตรงนี้นะครับเริ่มเดินทางนะครับ ถ้าจะปิดก็จบการเดินทางนะครับมันก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะมันก็เป็นปกตินะครับในส่วนของตัวนี้มันก็ยังจ่ายปกตินะผมถอนไปยี่สิบบาทก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าใช้คะแนนค่อนข้างเยอะนะแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยจะ ใช้ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ย ก็เชิญเพื่อนก็จะได้รับสามร้อยคะแนนนะครับแต่ก่อนจะได้หนึ่งร้อยคะแนนนะแล้วก็โค้ชจะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมมาดูในส่วนของการเชิญเพื่อนก่อน อ้าว กดแชร์มันไม่ขึ้นให้อีก อ้าว โอเคมาละ ตัวนี้มันน่าจะใช้โค้ดได้เรื่อยๆแล้วนะครับ อ่ะก็ใช้ได้หนึ่งครั้งเหมือนเดิมนี่หว่า อ่ะโอเคไม่เป็นไร อันนี้หนึ่งโค้ดก็หนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเปลี่ยนโค้ดใหม่เรื่อยๆนะไอตัวล่าสุดเดี๋ยวผมคัดลอกไป ผมนึกว่ามันเปลี่ยนละมันก็ยังใช้เหมือนเดิมครับหนึ่งโค้ดใช้ได้หนึ่งครั้ง แต่ว่าแค่เพิ่มมาจากหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยนะครับ อ่ะโอเคครับในส่วนของ อ่าการแลกเนี่ยถามว่าแลกตรงไหนก็เข้ามาร้านค้านะครับ อ่าตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆก็เริ่มไม่ค่อยมีละแต่ก่อนมีเสื้อผ้ามีอะไรต่างๆนะ อ่าแต่ว่าตอนนี้มีแค่เติมเงินเติมเงินก็ผ่านเข้า Wallet แค่อย่างเดียวนะครับแต่ก่อนก็จะมีเติมเงินมือถือนะ อ่าแล้วก็ถอนเข้า PayPal นะครับเอ้ยไม่ใช่ PayPal ถอนเข้า PromptPay อ่ะตอนนี้ก็มีในส่วนของการถอนหนึ่งบาทสิบบาท อ่าสิบห้าบาทแล้วก็ยี่สิบบาทนะครับผมเพิ่งถอนในส่วนของ อ่ายี่สิบบาทไปนะครับใช้ สามพัน คะแนนนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะโอเค เราดูจะไงครับประวัติแล้วก็ อ่าคลิกเข้าดูในส่วนของตัวนี้ครับตัวรูปตัว เอ็ม นะ ในส่วนของการถอนเนี่ยจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันนะครับ อ่ะอันนี้ผมถอนวันที่ยี่สิบหกนะก็เข้าวันนี้นะครับช่วง เอ๊ะลืมเวลาละ ถอนเมื่อวานหกโมงนะครับน่าจะเข้าช่วงบ่ายนะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของ Wallet นิดนึงนะครับ อ่ะ ถอนเมื่อวานหกโมงเย็นนะครับ แล้วก็เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะ อ่ะก็จะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็มียอดเข้ายี่สิบบาทนะครับ อ่ะก็เข้าเวลา สิบสาม สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ ก็เกือบหนึ่งวันนะใช้เวลาประมาณยี่สิบสองชั่วโมงนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ เงินก็เข้ามาไปเรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเคในส่วนของวันนี้ อ่ากล่องของขวัญเดิมนี่หมดหรือยังเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมก็จะแจกเป็นซองอังเปานะตามนี้แหละ ก็มีอยู่ยี่สิบ อ่าบาทนะครับก็จะสร้างซองอังเปาขึ้นมา เดี๋ยวขอดูอันเก่าก่อนว่ากดหมดหรือยังนะครับ อ่าซองอันเก่าเดี๋ยวเขาดูก่อน อ่ะโอเคก็ครบไปแล้วนะครับ อ่ะแจกน้อยก็ขออภัยนะครับก็ อ่าตังค์ไม่ค่อยเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็แจกไปสี่ซองนะครับ ก็อ่าแบ่งเท่ากันนะก็จะได้คนละห้าบาทนะครับใครได้ก็ขอโชคดีนะ อ่ะโอเคก็สร้างขึ้นมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะไปแปะในโพสต์ทีหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาแปะในส่วนของอ่าใต้โพสต์นะครับใต้โพสต์แล้วก็จะแปะอ่าในคอมเมนต์อีกทีนึง อ่ะโอเคก็สร้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเคทีนี้มาดูในส่วนของ MaOov ต่อนะ อ่ะขั้นตอนในการถอนนะครับถ้ามีคะแนนครบเนี่ยอ่าวันหนึ่งจะถอนได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะต่อหนึ่งวันนะครับแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งหมายเลขนะครับแล้วก็แลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีนะ อืม แล้วทำไมมาสามเงื่อนไขวะเนี่ย ก็บอกแค่ว่าแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันก็พอละ เพราะว่าความหมายก็อันเดียวกันนั่นแหละก็ประมาณนี้ครับในส่วนของ MaOov ก็จ่ายจริงนะครับ ก็ยังจ่ายอยู่แต่ว่ามันเริ่มได้ยากนะครับ ในส่วนวันนี้ก็ถ้าเราดูโฆษณาเนี่ยเราก็จะรับเพิ่มได้สิบสองคะแนนครับ แล้วก็อีกตัวนี้สองก็กดรับไป โฆษณาก็ไม่ค่อยนานนะครับประมาณห้าวินะ อ่ะโอเคครับในส่วนวันนี้ผมก็ขอขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ